ครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเติมหมึก XEROX Work Center 5335 นะครับผม ขั้นตอนแรกเปิดฝาหน้าครับ ดึงหลอดหมึกออกมาครับ ครับเราใช้ไขควงไปนะครับ สอดเข้าไปในช่องนะครับ ตรงตำแหน่งที่มีตัวล็อก แล้วก็กดปลายไขควงลงครับ นี่นะครับแล้วก็ดึงออกครับผม ครับใช้ปลายไขควงไปนะครับ ทิ่มไปบริเวณรอบข้างครับผม เพื่อที่จะเปิด จุกสีใสนี้ออกครับแล้วก็งัดด้ามไขควงลงครับ ครับผมเปิดมา ครับเราก็จะพบช่อง หลังจากนั้นเราก็เปิดปากถุงหมึกครับ เทลงไปในช่องนี้ได้เลยครับผมเสร็จแล้ว เราก็ปิด ฝาตัวนี้เข้าไปครับกดให้แน่นครับผม นะฮะกดให้แน่นนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ ใส่ฝา โดยวิธีการใส่นะฮะ แนะนำให้ใส่ทางล่างก่อนครับผมแล้วก็ ให้ลงล็อกครับแล้วก็กด ครับกดเข้าไปนะฮะ ครับเสร็จแล้วเราก็นำใส่เครื่องครับ